รีวิว vivo Y100 5G ตัวนี้เนี่ยราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 8,999 บาท แต่จะทำอะไรได้บ้างคุ้มไหมไปดูกันดีกว่าค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกันกับใบเตยกันอีกครั้ง แล้วก็อยู่กับ SPECPHONE กันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเตยจะพาทุกคนเนี่ยไปรู้จักกันกับรุ่นนี้เลยนั่นก็คือ vivo Y100 นะคะ เป็นโทรศัพท์มือถือที่เตยมองว่าตอบโจทย์กับใครหลาย ๆ คนได้อย่างดี แล้วก็ตัวนี้นะคะมีจุดเด่นหลาย ๆ อย่างที่น่าสนใจค่ะ ถ้าหากว่าอยากรู้กันแล้วนะคะ ว่าดียังไงคุ้มค่าไหมเนี่ยไปดูกันดีกว่าค่ะ มาเริ่มกันที่ในส่วนของการดีไซน์นะคะ เตยเนี่ยชอบมาก ๆ เลย เพราะว่ารุ่นนี้นะคะจากทาง vivo เนี่ยใช้การดีไซน์ที่เป็นรูปแบบของขอบเหลี่ยมนะคะทำให้เวลาที่จับถือเนี่ยมันมีความถนัดมือ ยังคงความบางเอาไว้อยู่นะคะ แล้วก็น้ำหนักเนี่ยเรียกว่าเป็นน้ำหนักที่กำลังพอดีเลยนะคะ สามารถใช้งานนะคะ จับถือเล่นโซเชียลมีเดียต่างๆ เล่นเกมได้ยาวนานโดยที่ไม่เมื่อยมือด้วยนะ รอบๆของตัวเครื่องนะคะ รุ่นนี้เนี่ยจะใช้เฟรมนะคะที่เป็นเฟรมแบบโลหะ ส่วนด้านหลังนะคะ ฝาหลังของเขาเนี่ยเขาจะมีให้เราเลือกใช้งานด้วยกันทั้งหมด 2 สีนะคะ จะมีในส่วนของสีม่วงพาสเทลนะคะ หรือว่า Lethal Purple นะคะ ตัวนี้เนี่ยด้านฝาหลังของเขานะคะ จะเป็นรูปแบบของหนังที่จะให้สัมผัสที่มีความนุ่มมือนะคะ แล้วก็หนังตัวนี้เนี่ยเป็นสีม่วงพาสเทลที่น่าจะถูกใจสาวๆ หลายๆ คนเลย ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ หนังที่เป็นฝาหลังจากทาง vivo รุ่นนี้เนี่ยเขาได้รับสิทธิบัตรนะคะในการป้องกันตัวเครื่องได้อย่างหลากหลายรูปแบบด้วย ใครที่อยากลองประสบการณ์ในการใช้โทรศัพท์มือถือที่ฝาหลังเป็นหนังนะคะ แล้วกลัวว่าจะไม่ทนทานเนี่ย เตยมองว่ารุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจเลยค่ะ ส่วนอีกหนึ่งสีนะคะที่มีให้เลือกใช้งานเนี่ยก็คือสีที่อยู่ในมือเตยวันนี้เลยนั่นก็คือ Crystal Black นั่นเองนะคะ ตัวของสี Crystal Black เนี่ยจะให้เป็นสีดำที่มันไม่ได้ดำสนิทนะ มันจะมีความเล่นกับประกายที่มีความเป็นสีอม navy navy สีกลมๆนิดนึงนะคะ โดยที่เขาจะใช้นะคะรูปแบบของการตัดคล้ายๆกันกับรอยตัดเพชรหรือว่ารอยตัดอัญมณีต่างๆนะคะ เวลาที่เราเล่นแสงเนี่ยก็จะมีนะคะลายริ้วๆนะคะที่เป็นเหมือนรอยตัดแบบนี้บนด้านหลังทำให้ดูสวยแล้วก็ดูพรีเมียมดูน่าใช้งานเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เตยมองว่าทั้งในส่วนของสีที่เป็นสีหนังสีม่วงนะคะ กับสีตัวนี้เนี่ยเลือกยากจริงๆค่ะสำหรับในเรื่องของการดีไซน์ และในส่วนของโมดูลกล้องรุ่นนี้นะคะ จะมาในรูปแบบของโมดูลกล้องที่เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เรียงกันจากบนลงล่าง ตัวนี้เนี่ยอย่างที่เห็นนะคะว่าจะมีกล้องเนี่ยมาให้ 3 ตัวด้านหลังด้วยกัน แต่กล้องหลักจริงๆที่ใช้งานในรุ่นนี้เนี่ยจะเป็น 2 ตัวเท่านั้นนะคะ ตัวของด้านล่างสุดเนี่ยเขาจะเป็นตัวของเลนส์ที่เอาไว้ช่วยสำหรับการถ่ายภาพค่ะ ส่วนตัวพอร์ตการเชื่อมต่อในรุ่นนี้นะคะ จะใช้งานนะคะเป็นพอร์ต Type C และด้านล่างเนี่ยเขาจะมีในส่วนของลำโพงนะคะ แล้วก็ช่องสำหรับไมโครโฟน รวมทั้งถาดใส่ซิมเนี่ยก็จะอยู่ด้านล่างด้วย รุ่นนี้นะคะเขารองรับการใช้งานถาดใส่ซิมที่เป็นแบบ Dual Slot นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจำเป็นจะต้องเลือกใช้งานระหว่างการใช้งาน 5G 2 Nano SIM หรือว่าจะเลือกใช้งานเป็น 1 Nano SIM พร้อมกันกับเพิ่ม Micro SD 1 ตัวนะคะ โดยที่รุ่นนี้เนี่ยรองรับการเพิ่ม Micro SD ได้สูงสุด1 TB ด้วยกันค่ะ ความสามารถพิเศษของรุ่นนี้ในด้านของการดีไซน์ยังไม่จบนะคะ เพราะว่ามาด้วยกันกับการป้องกันน้ำและฝุ่นอยู่ที่ระดับ IP54 น้ำหกใส่หรือว่าฝนตกเนี่ยก็ไม่หวั่นเลยสำหรับรุ่นนี้ ในราคานี้เนี่ยก็ถือว่าทำในเรื่องของการดีไซน์มาได้เป๊ะมากค่ะ และอย่างที่เตยบอกไปเมื่อกี้นะคะว่าลำโพงเขามีลำโพงด้านล่าง 1 ตัวแล้วใช่ไหมคะ ไม่ได้มาเพียงแค่ลำโพงเดี่ยวนะคะ รุ่นนี้เนี่ยมาในรูปแบบของลำโพงคู่ ที่เป็นลำโพงสตูดิโอนะคะ รองรับระบบ Hi-Res ได้ด้วย และอีกหนึ่งอย่างที่เตยได้ค้นพบกับการใช้งานนะคะ คือเสียงของลำโพงเนี่ยเรียกได้ว่ากังวานดีมากๆ รอบทิศทางได้เลยนะคะ แถมยังสามารถปรับนะคะ volume เสียงเนี่ยได้สูงสุดถึง 300%อีกด้วยค่ะ น่าสนใจมากๆในด้านของการ entertainment เลยสำหรับรุ่นนี้ ส่วนตัวเตยนะคะ เตยมองว่ารุ่นนี้เนี่ย vivo Y100 นะคะ จุดเด่นที่เด่นที่สุดในรุ่นนี้เลยนะ คือในเรื่องของแบตเตอรี่ค่ะ รุ่นนี้เนี่ยเขาจะมาในขนาดความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะคะ แล้วก็รองรับการชาร์จไวเนี่ยสูงถึง 80 วัตต์เลย ซึ่งในราคานี้นะคะ ได้การรองรับการชาร์จไวที่สูงขนาดนี้เนี่ย เรานะคะแทบจะไม่เห็นแบรนด์ไหนเลยที่ใส่การชาร์จไวนะคะ ระดับนี้มาในราคาเท่านี้ค่ะ ส่วนใหญ่การชาร์จไว 80 วัตต์เนี่ยจะอยู่ในราคาที่สูงกว่านี้ทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ว่ารุ่นนี้นะคะ vivo Y100 สามารถทำได้ค่ะ ความสามารถในการชาร์จของเขาเนี่ยในการชาร์จนะคะให้ได้ 80% ใช้เวลาเพียงแค่ 30 นาทีเท่านั้นเอง และการจะชาร์จให้เต็ม 100%เนี่ยใช้เวลาไม่ถึง 1 ชั่วโมงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอบโจทย์สำหรับใครก็ตามที่เน้นการใช้งานต้องการการชาร์จไวๆ ไม่อยากชาร์จแบตบ่อยๆนะคะ รุ่นนี้เนี่ยถือว่าตอบโจทย์ได้ดีค่ะ โดยที่รุ่นนี้เนี่ยเขามาพร้อมกันกับเทคโนโลยีอื่นๆ ในด้านของการชาร์จด้วยไม่ใช่แค่การชาร์จไวอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ เขาใส่ในด้านของการป้องกันการชาร์จข้ามคืนนะคะ มาให้เราเนี่ยใช้งานการชาร์จข้ามคืนได้อย่างปลอดภัย รวมทั้งมีนะคะฟีเจอร์ที่ควบคุมอุณหภูมินะคะทำให้ในเรื่องของการชาร์จเนี่ยสามารถนะคะยืดอายุการใช้งานแบตเตอรี่ได้ด้วยค่ะ ทางแบรนด์เขาเคลมไว้เลยนะคะว่ารุ่นนี้เนี่ยหลังจากใช้งานไปในระยะเวลา 4 ปีเนี่ยปริมาณความจุแบตเตอรี่เนี่ยก็ยังมีสูงถึง 80% เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นสายใช้งานโทรศัพท์มือถือนานๆนะคะ ส่วนใหญ่จะเจอปัญหาเดียวกันก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่เสื่อมค่ะทำให้ต้องเปลี่ยนเครื่องนะคะ หรือว่าต้องเอาไปให้ร้านเนี่ยเปลี่ยนแบตให้ รุ่นนี้เนี่ยถือได้ว่านะคะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เหมาะกับการใช้งานในระยะยาวได้ดีมากๆค่ะ ทีนี้มาดูในส่วนของหน้าจอกันบ้างนะคะ ตัวหน้าจอเนี่ยในด้านของการใช้งานเตยว่าเป็นอีกหนึ่งด้านนะคะที่มีความโดดเด่นแล้วก็น่าสนใจด้วยสำหรับรุ่นนี้ ตัวนี้เนี่ยเขาจะมาในหน้าจอขนาด 6.67 นิ้วนะคะ เป็นขนาดที่กำลังพอดีกระทัดรัดในการจับถือแล้วก็ในการพกพาสะดวก แต่จุดเด่นของเขาเนี่ยในด้านของหน้าจอจะเป็นในด้านของ panel หน้าจอที่ให้เป็น panel AMOLED มาเลยทำให้ได้สีสันแล้วก็ความคมชัดที่ดีมากๆนะคะ สีสันสดใสค่ะ ความคมชัดก็ให้มาอยู่ที่ระดับ Full HD Plus ด้วย ตอบโจทย์การ Entertainment ได้อย่างดีนะคะ นอกจากนี้เนี่ยอีกหนึ่งอย่างที่ต้องชมนะคะว่า vivo เนี่ยทำออกมาได้ดีเสมอเลยก็คือในด้านของอัตราส่วนของหน้าจอค่ะ ตัวนี้เนี่ยเขามีอัตราส่วนในการใช้งานของหน้าจอทำให้เราสามารถใช้งานหน้าจอได้อย่างเต็มตาเลย เพราะว่าเขาวางกล้องหน้านะคะ ไว้ในรูปแบบ punch hole หรือว่าเจาะรูทำให้หน้าจอเนี่ยมันไม่ได้ดูรกนะคะ แล้วก็ยังเติมเต็มในด้านของการใช้งานหน้าจอได้อย่างดี อีกหนึ่งอย่างอยากให้ดูขอบๆนะคะ ขอบของตัวเครื่องเนี่ยบางมากๆเลยนะ อัตราส่วนของหน้าจอรุ่นนี้นะคะ ให้เราได้ใช้งานกันอย่างเต็มตาเลยด้วยอัตราส่วน 91.90% เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของหน้าจอนะคะ ใครที่เป็นสาย entertainment นะ หรือว่าสายโซเชียลมีเดียเตยว่ารุ่นนี้หน้าจอเนี่ยทำมาได้ตอบโจทย์เลย และอีกหนึ่งเหตุผลนะคะที่มาช่วย support ในด้านของการใช้งาน entertainment และการใช้งานโซเชียลมีเดียที่แบบเต็มอิ่มได้เต็มอรรถรสเนี่ยไม่ใช่แค่ในเรื่องของหน้าจอแค่นี้นะ อัตรา refresh rate ของรุ่นนี้เนี่ยก็ให้มาเกินราคาด้วยค่ะ เพราะว่าอัตราส่วน refresh rate ของรุ่นนี้นะคะ ให้มาสูงถึง 120 เฮิรตซ์เลย ตอบโจทย์การใช้งานนะคะ เตยเนี่ยชอบมากสำหรับรุ่นนี้นะ เวลาเอาไปปัดไถ TikTok เนี่ยมันได้ความลื่นมือได้ความ smooth หรือว่าใช้งานในด้านของการช้อปปิ้งออนไลน์อะเวลาปัดไถอะไรไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ มันเพลินมากๆเลย แล้วก็ลื่นไหลดีมากๆนะคะสำหรับรุ่นนี้ ตอบโจทย์การใช้งานได้ดีเลย หรือว่าใครที่เป็นสายเล่นเกมเนี่ยก็ให้อรรถรสในด้านของการเล่นเกมได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ใช้งานโทรศัพท์มือถือเน้นการใช้งานกลางแจ้ง หรือว่าชอบถ่ายรูปนะคะ ตอนที่แดดจ้าๆนะคะ ใช้งานข้างนอกอาคารบ่อยๆ อย่างนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะมาพร้อมกับความสว่างหน้าจอเฉพาะจุดนะคะ สูงสุดถึง 1,800 nit เลยทีเดียวนะคะ ใช้งานกลางแจ้งเนี่ยสามารถนะคะเห็นหน้าจอได้อย่างชัดเจนตอบโจทย์การใช้งานกลางแจ้งได้ดีด้วย รวมทั้งนะคะการปลดล็อกตัวเครื่องนะคะ ก็ทำได้ง่ายๆด้วยการสแกนนิ้วผ่านใต้หน้าจอเลยค่ะ ถัดมาเรามาดูในส่วนของชิปเซ็ตแล้วก็การใช้งานกันบ้างดีกว่านะคะ รุ่นนี้ vivo Y100 เนี่ยเขาได้ชิปเซ็ตที่เป็นตัวของ Snapdragon 4 Gen 2 ไปใช้งานค่ะ มี 2 ขนาดความจุให้เราได้เลือกใช้งานกันนะคะ นั่นก็คือขนาด RAM 8 GB ROM 128 GB และขนาด RAM 8 GB ROM 256 GB นั่นเองค่ะ มาพร้อมกันนะคะกับฟีเจอร์ในการขยายแรมที่สามารถขยายแรมเนี่ยได้สูงสุดถึง8 GB ด้วยกัน นั่นเท่ากับว่า vivo Y100 รุ่นนี้นะคะ จะมีแรมนะคะให้เราได้ใช้งานกันเนี่ยสูงสุดถึง 16 กิกเลยนั่นเองค่ะ ส่วนตัวเตยนะจากทั้งในเรื่องของแบตเตอรี่แล้วก็หน้าจอที่ผ่านมานะคะ รวมทั้งในเรื่องของชิปเซ็ตด้วยเนี่ย จุดเด่นของ Snapdragon 4 Gen 2 เลยนะคะ หลักๆเนี่ยจะอยู่ในเรื่องของการจัดการพลังงาน แล้วก็ในเรื่องของการใช้งานทั่วไปเป็นหลักค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าพูดถึงในเรื่องของการเล่นเกมเตยเลยรู้สึกว่ารุ่นนี้ไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของการเล่นเกมมากนัก กับทั้งในเรื่องของอรรถรสด้านเสียงและภาพเนี่ยทำให้ตัวนี้เตยมองว่าเหมาะกับการ entertainment ดูหนังฟังเพลงนะคะ หรือว่าการใช้งานโซเชียลมีเดียเป็นหลักเนี่ยจะเหมาะสมกับรุ่นนี้มากกว่าค่ะ แต่ถ้าหากว่าเป็นสายเกมแบบนี้รุ่นนี้เนี่ยยังสามารถใช้งานในการเล่นเกมได้ไหมเตยก็ต้องขอบอกตอนนี้เลยนะคะว่าได้นะ สามารถเล่นเกมระดับกลางๆ ไม่ว่าจะเป็น ROV หรือว่า Free Fire เนี่ยก็ยังสามารถเล่นได้อยู่ค่ะ ตัว ROV นะคะ เตยเนี่ยสามารถเล่นได้นะคะ ปรับกราฟิกได้อยู่ที่ สูงนะคะ แล้วก็ตัวของ frame rate เนี่ยอยู่ที่ระดับสูงเหมือนกันนะคะ เวลาที่เราเล่นเนี่ยก็ถือว่ายังคงรักษา frame rate ได้ดีนะคะ นิ่งๆ ลื่นๆเลย ไม่ได้รู้สึกนะคะว่าจะมีปัญหาหรือว่ามีความกระตุกหรือว่าค้างใดๆไม่มีเลยนะ ถือว่ายังคงให้ความลื่นไหลในด้านของการเล่นเกมในระดับกลางเนี่ยได้ดีอยู่ค่ะ ส่วนในด้านของเกม Free Fire นะคะ ก็ทำออกมาได้ดีนะคะ พอๆกันกับตัวของ ROV เลย มีความนิ่งนะคะ แล้วก็มีความ smooth ดีเลยค่ะ แต่ส่วนตัวเตยนะคะ ก็ยังคงแนะนำว่าเหมาะกับการเล่นเกมที่ไม่กินสเปคมากนักนะคะ อย่างเช่นเกม Puzzle หรือว่า Candy Crush นะคะ ในรูปแบบนี้เนี่ยก็จะตอบโจทย์กับเครื่องนี้ได้มากกว่าค่ะ การรองรับการใช้งานต่างๆนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเขาจะรองรับการใช้งาน 5G 2 Nano SIM Wi-Fi 5 และ Bluetooth 5.0 ได้นะ และเรื่องสุดท้ายที่เราจะมาพูดถึง vivo Y100 5G ตัวนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปดูราคากันก็คือในเรื่องของกล้องและการถ่ายภาพนั่นเองค่ะ มาพร้อมกันกับกล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล รูรับแสงอยู่ที่ f 1.8 ค่ะ ถัดมาเป็นตัวของกล้อง Ultra Wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซลนะคะ มาพร้อมกันกับรูรับแสง f 2.2 แล้วก็เป็นตัวของเลนส์ flicker อีก 1 ตัวค่ะ ส่วนตัวกล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนะคะ มาพร้อมกันกับรูรับแสงอยู่ที่ f 2.0 ค่ะสำหรับในเรื่องของการถ่ายภาพเนี่ยตอนแรกเนี่ยเตยเนี่ยไม่ได้คาดหวังกับรุ่นนี้สักเท่าไหร่ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาโดดเด่นในเรื่องของหน้าจอแล้วก็แบตเตอรี่มากๆอยู่แล้วนะคะ แต่ปรากฏว่าพอไปลองใช้งานจริงๆเนี่ยเรียกได้ว่านะคะทำออกมาได้ตามมาตรฐานของความเป็น vivo เลย ได้ภาพที่มีความสวยแทบจะไม่ต้องแต่งต่อเลยด้วยค่ะ โหมดต่างๆที่มีมาให้ใช้งานนะคะ ก็ครอบคลุมการใช้งานทั่วไปได้อย่างดีเลย ไม่ว่าจะเป็นโหมดการถ่ายภาพนะคะ ที่ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้งานมุมวายในระยะ 0.6 เท่าได้นะคะ แล้วก็ยังสามารถเพิ่มฟิลเตอร์ต่างๆ หรือว่าเอฟเฟกต์แสงต่างๆ ได้ด้วยค่ะ ส่วนในโหมดของการถ่ายภาพ portrait หรือภาพบุคคลนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะสามารถปรับแต่งได้เยอะมากกว่าการถ่ายภาพทั่วไปนะคะ โดยที่จะสามารถนะคะเพิ่มในส่วนของสไตล์เพิ่มขึ้นมาได้ นอกเหนือจากการเพิ่มฟิลเตอร์และเอฟเฟกต์แสงนะคะ หรือว่าจะใช้งานการเพิ่มในโหมดของ Beauty ให้ปรับแต่งใบหน้าของเราเนี่ยให้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นได้ หรือว่าจะเป็นในการเปิดโหมดท่าทางนะคะที่ให้เราเนี่ยไม่ต้องมานั่งคิดท่าเอง มีท่าให้เราถ่ายภาพตามนะคะ ได้อย่างง่ายๆ ได้ภาพสวยๆด้วยค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ รุ่นนี้เนี่ยในราคาเริ่มต้นนะคะ 8,999 บาทเนี่ยเขามาพร้อมกันกับ Bokeh Flare Portrait ให้เราได้ใช้งานกันนะคะ ให้การถ่าย Portrait ของเราเนี่ยมันมีความสนุกสนานมีลูกเล่นได้มากยิ่งขึ้นค่ะ สามารถปรับ flare ได้หลายรูปแบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวใจเป็นดาวเป็นผีเสื้อ หรือว่าเป็นดอกไม้ดอกซากุระแบบนี้นะคะ ก็ยังสามารถใช้งานได้แล้วก็ยังสามารถปรับค่า F เนี่ยได้ตั้งแต่ 0.95 ไปจนถึง f16 เลยสำหรับในด้านของการถ่ายภาพ portrait ส่วนถัดมานะคะในโหมดการถ่ายภาพกลางคืนเนี่ยก็มีมาให้ใช้งานเหมือนกันนะคะในโหมดนี้เนี่ยความพิเศษคือสามารถปรับเป็นมุมวายในการถ่ายตอนกลางคืนได้ แล้วก็มาพร้อมกันกับตัวของสไตล์นะคะที่เป็นเอฟเฟกต์แสงต่างๆที่เอาไว้ใช้สำหรับในการถ่ายภาพตอนกลางคืนให้มีลูกเล่นที่สวยงามมากยิ่งขึ้นได้ด้วยค่ะส่วนในโหมดการถ่ายภาพเพิ่มเติมอื่นๆนะคะก็มีมาให้ใช้หลากหลายแล้วก็ครอบคลุมมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพเต็มความละเอียด50ล้านพิกเซลนะคะสำหรับใครเนี่ยที่อยากได้ภาพนะคะที่ความละเอียดสูงๆเหมาะกับการนำไป crop นะคะหรือว่าใช้งานต่อเนี่ยตัวโหมดนี้เนี่ยก็ถือว่าเอามา support ได้ดีเลยค่ะหรือว่าจะเป็นการถ่ายภาพแบบมุมมองคู่นะคะให้เราสามารถถ่ายในทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังพร้อมกันได้รุ่นนี้ก็ยังคงสามารถทำได้นะคะส่วนคุณภาพงานถ่ายภาพนะคะที่ได้จากโหมดการถ่ายภาพทั่วไปเนี่ยรุ่นนี้นะคะในมุมวายก็เก็บรายละเอียดได้ดีค่ะถ่ายวิวถ่ายบรรยากาศได้นะคะรุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้เลยส่วนในโหมดนี้นะคะจะไม่มีในส่วนของการใช้งานการเพิ่ม beauty มาให้แต่ว่าเขาก็มีการปรับผิวให้มีความสว่างขึ้นเล็กน้อยค่ะผิวหน้าดูมีความผ่องขึ้นนะคะ skin tone ของเขาเนี่ยจะมีความติดอมเหลืองแบบนวลๆส่วนตัวกล้องหน้าจะให้ความผ่องมากกว่ากล้องหลังนะคะแล้วก็ไม่ค่อยติดเหลืองเท่ากันกับกล้องหลังค่ะแล้วก็มีการแต่งใบหน้าให้มันดูมีความเนียนเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นด้วยในโหมดนี้ส่วนคุณภาพงานถ่ายภาพที่ได้จากโหมดการถ่ายภาพบุคคลนะคะตัวกล้องหลังเนี่ยคัดฉากหลังได้ดีนะคะปรับค่า F ได้ตอบโจทย์กับการใช้งานในแต่ละสภาพฉากหลังมากๆเลยดูมีมิติดีค่ะใส่ beauty เติมความเนียนของผิวแล้วก็แต่งหน้าได้ด้วยถูกใจสาวๆได้มากขึ้นแน่นอนสำหรับโหมดนี้ค่ะตอบโจทย์การถ่ายภาพนะคะถ่ายรูปเนี่ยโดยที่ใส่ฟิลเตอร์นะคะหรือว่าใส่นะคะในตัวของการปรับแต่งใบหน้าให้มีความเนียนๆ skin tone เนี่ยมีความผ่องนะคะเป็นสไตล์สาวจีนหรือว่าสาวเกาหลีเลยค่ะตัวกล้องหน้าเนี่ยเขาจะมีการปรับชัดเบลอที่ไม่ได้เนียนเท่ากันกับกล้องหลังนะแต่ว่าในเรื่องของความสวยความผ่องของหน้าเนี่ยก็ถือว่าต้องยกให้โหมดนี้เลยค่ะส่วนคุณภาพงานถ่ายภาพที่ได้จากโหมดกลางคืนนะคะก็เรียกได้ว่าเก็บรายละเอียดได้ดีค่ะแต่เหมาะกับการถ่ายภาพนะคะในกลางคืนที่มีแสงอยู่ประมาณหนึ่งนะคะควรมีแสงให้เพียงพอต่อการถ่ายภาพสักเล็กน้อยค่ะถ้ามืดไปเลยเนี่ยก็จะเกิด noise ขึ้นได้ค่ะส่วนในด้านของการถ่ายวิดีโอนะคะจุดเด่นของรุ่นนี้คือทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเนี่ยสามารถถ่ายวิดีโอได้ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ Full HD 30 เฟรมเหมือนกันทั้งกล้องหน้ากล้องหลังนะคะแล้วก็ยังสามารถเพิ่มการกันสั่นเข้าไปในตัวของวิดีโอได้ด้วยนะคะเป็นรูปแบบของ EIS นั่นเองค่ะหรือว่าจะเพิ่มนะคะเป็น option อื่นๆในการปรับแต่งวิดีโอไม่ว่าจะเป็นการใส่ฟิลเตอร์หรือว่า Beauty เนี่ยก็ยังสามารถทำได้นะคะในรุ่นนี้แต่ว่าความละเอียดและความคมชัดของวิดีโอเนี่ยจะปรับเหลืออยู่ที่ HD 30 เฟรมเท่านั้นค่ะคุณภาพงานวิดีโอที่ได้นะคะในรุ่นนี้เนี่ยส่วนตัวเตยมองว่าการเปิดการกันสั่นเนี่ยสามารถที่จะช่วยให้ความ smooth ของวิดีโอเนี่ยเพิ่มขึ้นเล็กน้อยค่ะแต่ส่วนตัวเตยมองว่าถ้าหากเพื่อนๆเนี่ยมีความสามารถในการถ่ายวิดีโออยู่แล้วหรือเน้นการถ่ายวิดีโอในรูปแบบของการตั้งกล้องไว้เฉยๆแล้วเราถ่ายนะคะก็คือทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเนี่ยไม่ได้จำเป็นที่จะต้องใช้งานการเปิดกันสั่นก็ได้ก็ยังได้วิดีโอที่มีคุณภาพดีแล้วก็เรียกได้ว่าสวยงามดีเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเคาะกันนะคะว่าเตยเนี่ยชอบอะไรใน vivo Y100 5G ตัวนี้บ้างนะคะกับว่าอะไรที่เป็นข้อสังเกตในรุ่นนี้กันบ้างเนี่ยเตยขอบอกในเรื่องของราคาก่อนละกันค่ะสำหรับ vivo Y100 5G ตัวนี้นะคะราคาของเขาเนี่ยสำหรับขนาดความจุแรม8 GB ROM 128 GB นะคะมาในราคา 8,999 บาท ส่วนถ้าหากว่าเป็นรุ่นนะคะที่ขนาดความจุแรม8 GB ROM 256 GB เนี่ยรุ่นนี้เนี่ยจะมาในราคา 9,999 บาทค่ะ ก็เรียกได้ว่านะคะกำเงินหมื่นไปมีเงินทอนแน่นอนนะคะ ส่วนตัวนะคะสำหรับข้อที่เตยชอบเนี่ยในรุ่นนี้อย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของการชาร์จ ที่รองรับการชาร์จไวได้สูงมากๆ เราแทบจะไม่มีเห็นกันเลยนะคะในราคาเท่านี้ ถัดมานะคะก็คือในเรื่องของการที่หน้าจอของเขาเนี่ยตอบโจทย์เรื่องการ entertainment การใช้งานหน้าจอได้เต็มอรรถรสได้อย่างดีทั้งในเรื่องของสีสันและความคมชัด ส่วนข้อถัดมานะคะก็คือในเรื่องของลำโพงนั่นเองค่ะ ที่ตัวนี้เนี่ยได้ลำโพงคู่นะคะที่ตอบโจทย์การใช้งานการ entertainment และยังเพิ่ม volume ได้สูงถึง 300%ด้วย เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มในเรื่องของอรรถรสการใช้งานหน้าจอกันไปเลยค่ะ ส่วนข้อสังเกตของรุ่นนี้นะคะ เตยให้ไว้เพียงแค่เรื่องเดียวเท่านั้นเลยก็คือในเรื่องของตัวชิปเซตที่รุ่นนี้ได้เป็นตัวของ Snapdragon 4 Gen 2 ทำให้เตยรู้สึกว่าตอบโจทย์กับการใช้งานนะคะ ที่ไม่ได้เน้นในเรื่องของการเล่นเกมมากนัก ถ้าหากว่าเราเป็นสายเล่นเกมเลยเนี่ยเตยก็คิดว่ารุ่นนี้อาจจะยังไม่ได้ตอบโจทย์เรามากนักค่ะ แต่ถ้าหากเพื่อนๆนะคะเป็นสาย entertainment ดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์นะคะสตรีมมิ่งต่างๆ หรือว่าเป็นสายที่ตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานหน้าจอเล่นโซเชียลมีเดียหลักๆ อยู่แล้วนะ ตัวนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวที่เตยมองว่าน่าสนใจค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับ vivo Y100 5G ตัวนี้นะคะ มีความคิดเห็นยังไงกับ vivo Y100 5G ตัวนี้เนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกเอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างกันได้นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ หลังจากนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเตยและทีมงาน แล้วก็จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้กันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย